สายัณห์ สัญญานักร้องลูกทุ่งชื่อดังวัย 61 ปี เจ้าของเพลงไก่จ๋ากัดฟันให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน กรณีแพทย์ตรวจพบมีภาวะเสี่ยงเป็นมะเร็งตับ หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีวิชัยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ด้วยอาการจุกแน่นท้องไข้ขึ้นสูงและความดันต่ำ แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดพบผลเลือดบ่งชี้ว่ามีเอนไซม์ในเลือดที่เสี่ยงเป็นมะเร็ง ทั้งยังพบก้อนเนื้อขนาด 4 เซนติเมตรในตับอ่อน และก้อนเนื้อเล็กๆ ขนาด 1-2 เซนติเมตรอีกหลายสิบก้อน กระจายอยู่ทั่วตับ แต่แพทย์ยังไม่ได้ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์ทางพยาธิวิทยา เนื่องจากสภาพร่างกายของสายัณยังไม่พร้อม เพราะติดเชื้อในกระแสเลือด จึงยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นโรคมะเร็งตับหรือไม่ค่ะ แต่เจ้าตัวก็ปลงกับชีวิตพร้อมทำใจไว้ล่วงหน้า หากต้องเป็นโรคมะเร็งร้ายค่ะ
ถ้าเราพูดตัดสินใจเองเราพูดเองนะแล้วก็บอกมันเป็นคือเป็นมะเร็งนั่นแหละแต่หมอด้วยจรรยาบรรณแพทย์เขาก็ยังไม่กล้าพูดอะไรโอ้ยกลัวอะไรแล้วเกิดมาทุกคนมันไม่มีใครหนีพ้นคือถ้าถามว่า เอ๊ะแล้วจะเป็นอะไรไปมีจิตใจเป็นห่วงอะไรก็มีสิ่งหนึ่งที่ห่วงก็คือครอบครัว อย่างน้อยสุดลูกสองคนคนเล็กก็ยังเรียนไม่จบต้องรู้ว่าสายสัญญาของน้องเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถือว่า คือพี่เป้าเป็นคนสู้ชีวิต เป็นคนสู้ชีวิตรับรองว่าไม่ต้องกลัวสู้จนหยดสุดท้าย
สายัณห์ สัญญายังเปิดอกกรณีเมื่อ 5ปีก่อนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ว่ายอดรักสลักใจเป็นมะเร็งลวงโลกวันณเวลานั้นตนเข้าใจอย่างนั้นจริงๆ
เป็นจริงหรือเปล่าไม่ใช่มา
เหมือนกับที่ตอนนี้ตนเองก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่ากำลังป่วยด้วยโรคร้ายมะเร็งที่ตับหรือไม่ค่ะ
พี่อยากให้มันเป็นอย่างที่พี่สัมภาษณ์ด้วยซ้ำ เพื่อมันจะมีชีวิตอยู่และอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงต้องไม่ตาย เฮ้ยแล้วก็วันนั้นบอกเฮ้ยเองจะตายไม่ได้ไอ้มึงยังมาพูดเป็นเล่นในเรื่องเป็นเรื่องตายมึงรู้มาจากไหนว่ามึงจะตาย อะไรอีก3 เดือน 7 เดือนอะไรต่างๆก็คุยกันแบบพี่แบบน้องอะไรแต่ว่าเฮ้ยไม่เอาไม่พูดแบบนี้มันไม่เป็นสิริมงคลเลย
ขณะที่ภรรยาและลูกสาวยอมรับว่าตกใจไม่น้อย เพราะสายัณดูแลตัวเองดีมากมาตลอด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ดื่มเหล้าและไม่สูบบุหรี่ โดยครอบครัวยืนยันจะรักษาอาการป่วยของสายัณอย่างดีที่สุด ซึ่งจนถึงขณะนี้หมดเงินค่ารักษาไปแล้วหลายแสนบาทค่ะ